วัสดีครับพบกันอีกครั้งนะครับกับผมดร.ทาโรท์นะครับกับการดูดวงรายปี 2560 นะครับรอบนี้ดูแบบ 12 นักษัตริย์เอ้ยขอโทษครับ 12 ราศีครับก็ 12 ราศีนะครับชอบติดคำว่า Zodiac นะครับโอเค 12 ราศีนะครับมาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ราศีแรกคือราศีมังกรคนที่เกิดตั้งแต่ 15 มกราคมถึง 12 กุมภาพันธ์นะครับมีไพ่ นี้นะครับ ก็คือตรงนี้เนี่ยจากไพ่เนี่ยบอกว่าคุณนั้นจะมีเรื่องกังวลใจเข้ามานะครับต้องระวังนะครับมีเรื่องกังวลใจทุกข์ใจโดยเฉพาะเรื่องของเอกสารสัญญาคดีความนะครับในช่วงต้นปีคุณจะมีความคิดวิตกกังวลใจเป็นพิเศษนะครับจนถึงกลางปีนะครับจะมีเรื่องให้หงุดหงิดหัวใจกังวลใจเข้ามานะครับก็ อีกเรื่องนึงคือรู้สึกเหงาเปล่าเปลี่ยวหัวใจด้วยเช่นกันนะครับแต่พอกลางปีเนี่ยค่อนข้างวุ่นวายจุกจิกจู้จี้น่าดูเลยนะครับผม ก็ระวังเรื่องของสัญญาคดีความเอกสารนะครับจะมีเรื่องทำให้กังวลใจนั่นเองนะครับผม การแก้เคล็ดคือแก้เคล็ดด้วยการขอพรพระจันทร์กับการทำบุญให้กับขอทานนะครับคนที่เกิดราศีมังกรนั้นดวงจะมีเรื่องกังวลใจ เปล่าเปลี่ยว กัดกลุ้มใจนั่นเองนะครับรู้สึกเหงา นะครับแต่พอกลางปีเนี่ยคุณจะต้องระวังเรื่องของปัญหาการทะเลาะกันเรื่องของจุกจิกวุ่นวายไปหมดนะครับโดยเฉพาะกับคนใกล้ตัวคนร่วมงานนั่นเองนะครับผม ส่วนราศีกุมนะครับ ราศีกุมคือ 13 กุมภาพันธ์ 15 มีนาคมนะครับจะมีเรื่องของการที่คุณนั้น ต้องเดือดร้อนเพราะเรื่องเงินเข้ามานะครับหรืออาจจะรู้สึกเปล่าเปลี่ยวนะครับว้าเหวเปล่าเปลี่ยวทั้งที่หลายๆอย่างเนี่ยค่อนข้างเติมเต็มในชีวิตคุณแต่คุณกลับไม่รู้สึกเติมเต็มเท่าไหร่นักนั่นเองนะครับราศีกุมนะครับก็คือมีไพ่ The Hangman แล้วก็ Nine of Coins เข้ามานะครับก็หมายถึงว่าตัวคุณเองนั้นเนี่ยจะมีเรื่องของสุขภาพโรคประจำตัวนะครับหรือเรื่องของความคิดนะครับในช่วงต้นปีเนี่ยจะเด่นชัดเป็นพิเศษก็คือจะมีเรื่องของทำให้กลุ้มใจคิดนู่นคิดนี่แต่ก็เรียกว่ามันแก้ปัญหาไม่ได้อะคุณคิดนู่นคิดนี่อย่างเดียวแต่คุณทำอะไรมันไม่ได้เลยนั่นเองนะครับก็ทำให้คุณนั้นมีแต่เรื่องวิตกกังวลใจเรื่องเป็นทุกข์ใจนะครับแต่กับไพ่เงินเข้ามาก็อาจจะเป็นเรื่องของการเงินก็ได้นะครับเรื่องสุขภาพโรคประจำตัวก็ต้องระวังนะครับผมแล้วก็แต่พอหลังจากนั้นไปเนี่ยตั้งแต่กลางปีเนี่ยคุณจะมีเรื่องเงินเงินทองทองเข้ามามีเรื่องของการอาจจะปลง มากยิ่งขึ้นนะครับปลงแล้วก็สามารถที่จะดำเนินชีวิตได้อย่างเรียบๆนะครับไม่วุ่นวายกับใครหรือสามารถที่จะปลงได้ก็ใช้ชีวิตตามที่อัตภาพที่คุณมีนั่นเองนะครับในภาพรวมเนี่ยก็คือยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่พอหลังจากกลางปีไปเนี่ยค่อนข้างดีขึ้นมาบ้างแหละครับประมาณนี้นะครับทำบุญกับคนพิการนะครับมูลนิธิคนพิการอะไรก็ได้เช่นกันนะครับจะช่วยเสริมดวงชะตานะครับต่อไปนะครับคนที่เกิดราศีมีนนะครับ ราศีมีนมีไพ่ The Fool แล้วก็มีไพ่ Lady of Teacups เข้ามานะครับหมายถึงว่าในปี 2560 นั้น คนที่เกิดราศีมีนจะมีเรื่องของการเดินทางเด่นเป็นพิเศษนั่นเองนะครับหรือชีวิตในภาพรวมนั้น คุณค่อนข้างหลักลอยและยังไม่แน่ไม่นอนเท่าไหร่นั่นเองนะครับเรียกว่า ราศีมีนในปี 56 60น่ะ ยังไม่แน่ไม่นอนเท่าไหร่ยังเรียกว่ายังลุ่มๆดอนๆเดี๋ยวดีเดี๋ยวขาดเดี๋ยวเกินอยู่อย่างนั้นนะครับผมเด่นเรื่องของการเดินทางนะครับ ก็เป็นไปได้2กรณีก็คือสมมติถ้าตัวคุณเป็นคนอยู่กับบ้านจะมีเกณฑ์ได้เดินทางหรือไม่ก็แฟนหรือคนรักจะต้องคอยเดินทางทำให้ต้องอยู่ไกลกันได้เช่นกันนะครับดวงคุณจะมีเกณฑ์เกี่ยวข้องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่นั่นเองนะครับผมให้หมั่นทำบุญสวดมนต์นั่งสมาธินะครับเพื่อเสริมดวงชะตานะครับคนที่เกิดราศีมีนให้ทำบุญกับเด็กนะครับจะช่วยเสริมดวงชะตาเป็นอย่างดีนะครับดวงคุณจะมีเกณฑ์ของการรอคอยนะครับในเรื่องของการรอคอยการพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามานั่นเองนะครับให้ไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้หญิงเช่นเจ้าแม่กวนอิมอย่างนี้ก็ได้เช่นกันนะครับผมก็จะช่วยเสริมดวงชะตาคนที่เกิดราศีมีนคนราศีมีนแต่ถามว่าดวงเป็นยังไงก็ค่อนข้างกลางๆนะครับเรียกว่ายังไม่แน่ไม่นอนแต่ก็ถือว่าพอไปได้ที่เด่นในเรื่องของงานเกี่ยวกับ ธุรกิจบันเทิงต่างๆงานต้องเดินทางนักร้องศิลปินดารานักเขียนเนี่ยค่อนข้างเด่นนั่นเองนะครับสำหรับคนที่เกิดราศีมีนนะครับ ราศีเมษนะครับ 13 เมษายนถึง 14 พฤษภาคมนะครับราศีเมษมี Judgment แล้วก็มี Six of Teacups เข้ามาในที่นี้หมายถึงว่าปี 2560 คนที่เกิดราศีเมษจะมีการได้รับข่าวที่รอคอยหรือสิ่งเก่าๆจะวนกลับมาเช่นคนรักเก่าแฟนเก่างานเก่าอะไรเก่าๆจะวนกลับมาอีกทีหนึ่งนั่นเองนะครับมีเกณฑ์เกี่ยวข้องกับเครือญาติญาติเก่าญาติแก่ญาติที่สนิทเนี่ยอาจจะกลับมา ได้ พบปะพูดคุยได้กลับมาคุยกันข่าวที่รอคอยจากปีที่แล้วก็จะกลับมาได้รับข่าวบ้างนะครับประมาณนี้นะครับสิ่งที่รอคอยจะมีโอกาสได้รับข่าวสารที่เรารอคอยเข้ามาในอีกแง่นะครับคนที่เกิดราศีเมษนั้นในปี 2560 ก็ต้องหมั่นทำบุญทำกุศลนะครับเพื่อเสริมดวงชะตาเพราะว่ามีไพ่ Judgment เข้ามาในที่นี้เนี่ยก็เป็นไปได้ว่าคุณจะต้องพึ่งพาตัวเองเป็นหลักพึ่งบุญบารมีตัวเองเป็นหลักนั่นเองนะครับสิ่งอื่นก็ช่วยไม่ได้นั่นเองนะครับทำดีไม่ได้ดีทำไม่ดีก็ไม่ได้ไม่ดีนั่นเองนะครับจะมีเกณฑ์เกี่ยวข้องกับญาติพี่น้องแล้วก็ อะไรเก่าๆจะกลับมาที่เด่นๆในคอนเซปต์ของปี 2560นั่นนะครับราศีพฤษภนะครับต่อเลยนะครับมี Four of Candlesticks ก็มี Five of Cups เข้ามานะครับหมายถึงว่าปี 2560 คนที่เกิดราศีพฤษภ จะมีเรื่องของ เรียกว่า จะเรื่องของการผิดใจกับคนใกล้ตัวคนใกล้ชิดคนร่วมงานนะครับมีเกณฑ์ที่จะ มีปากมีเสียงกันได้ขัดแย้งกันได้เนืองๆโดยแต่ไม่ใช่เป็นเชิงทะเลาะครับเรียกว่าความคิดไม่ลงรอยกันทำให้มันคอยคัดค้านกันตลอดคอยทัดทานคอยเถียงกันอยู่ตลอดนั่นนะครับ ต้นปีจะมีเกณฑ์ได้เรียกว่างานประสบความสำเร็จหรือได้เปิดธุรกิจย่อมๆนะครับธุรกิจขนาดย่อมไปได้สวยนะครับ ในอีกแง่จะมีเกณฑ์ของการแต่งงานเกิดขึ้นนะครับหมายถึงว่าคุณอาจจะได้เกี่ยวข้องกับงานแต่งหรืออาจจะได้ร่วมงานแต่งหรืออาจจะได้แต่งงานนะครับคนที่คบกันอยู่ก็อาจจะมีโอกาสได้ รับการยอมรับในระดับหนึ่งนั่นเองนะครับผม ก็แต่พอหลังจากนั้นไปแล้วเนี่ยหลังจากนั้นไปแล้วกลางปีเนี่ยค่อนข้างจะมีปัญหากันนะครับโดยเฉพาะ ปากเสียงหรือการที่จะมีคนอื่นเนี่ยไม่ค่อยเห็นด้วยกับความคิดเราเท่าไหร่นักนั่นเองนะครับในอีกแง่คือเรื่องของธุรกิจเรื่องของ คนใกล้ตัวเนี่ย อาจจะมีคนไม่เห็นด้วยกับเราเช่นญาติพ่อแม่เนี่ยอาจจะโดนรุมต่อว่าได้ก็ต้องระวังตรงนี้นะครับมีเรื่องทำให้หดหู่หัวใจท้อใจนั่นเองนะครับสำหรับคนที่เกิดราศีพฤษภนะครับจะต้องเรียกว่าหลังจากกลางปีไปแล้วเนี่ยจะต้อง ทนหน่อยนั่นเองนะครับผมก็เรียกว่ายังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักนะครับแต่รวมๆก็คือโอเคครับพอไปได้นะครับ หมดไป5ราศีนะครับต่อไปราศีเมถุนนะครับ ราศีเมถุน ราศีเมถุนคือเกิด15มิถุนายนถึง15กรกฎาคมนั่นเองนะครับราศีเมถุนก็คือมีไพ่ Maidens of Cups แล้วก็ Candlestick ก็คือ Five of Candle Four โทษครับ Three of Candlestick ก็มี Maiden of Cups เข้ามานะครับ เรียกว่าคนที่เกิดราศีเมถุนตั้งแต่15มิถุนายนถึง15กรกฎาคมปี2560ไม่ได้มีเรื่องที่แย่หรือดีเท่าไหร่นักก็คือเรียกว่าอยู่กลางๆนั่นเองนะครับ จะมีโอกาสได้เจอคนรุ่นราวอายุน้อยกว่าหรืออายุต่ำกว่า25ปีเนี่ย เขามีบทบาทลูกน้องบริวารก็ได้ลูกบุตรหลานก็ได้เช่นกันนะครับซึ่งเรียกว่าบุตรหลานดื้อลูกดื้อใครมีลูกมีบุตรมีหลานมีลูกน้องในบริวารหรือต้องคอยดูลูกน้องบริวารเนี่ย ลูกน้องไม่ค่อยฟังเท่าไหร่นักนั่นเองนะครับในอีกแง่ คุณจะได้เกี่ยวข้องกับธุรกิจคอมพิวเตอร์ธุรกิจการติดต่อสื่อสารเหล็กโลหะก็ได้เช่นกันนะครับเรียกว่าดวงไม่ค่อย เรียกว่าไม่มีเคราะห์ไม่มีอะไรแต่ก็ไม่ได้ว่าดีเท่าไหร่นักก็อยู่ในเกณฑ์กลางๆนะครับหลังจากกลางปีจะมีการขยับขยายเรื่องของการงานการเกี่ยวข้องกับธุรกิจครอบครัวได้เช่นกันนะครับงานประชาสัมพันธ์งานเกี่ยวข้องกับคอมพิวเตอร์ค่อนข้างเด่นนั่นเองนะครับผมในอีกแง่ถ้าคนโสดเนี่ยอาจจะได้พบแฟนอายุน้อยกว่าก็ได้เช่นกันนะครับแต่แฟนนั้นค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยฟังคุณเท่าไหร่นะชอบโกหกชอบนู่น ชอบโกหกชอบหลอกอะไรเงี้ยครับประมาณชอบขี้อำก็ได้อย่างเบาๆคือชอบขี้อำอะไรเงี้ยนะครับผม ต่อไปราศีกรกฎนะครับ ก็หมดไปแล้ว6ราศีนะครับ1 2 3 4 5 6โอเคกรกฎนะครับกันพลาดนะครับต้องนับหน่อยครับกรกฎนะครับมี16กรกฎาคมถึง16สิงหาคมนะครับคนที่เกิดราศีกรกฎ นะครับ เกิด16กรกฎาคมถึง16สิงหาคมนะครับมี Nine of Cups ก็ Two of Candlesticks นะครับ ราศีกรกฎนั้นเรียกว่า คุณต้องระวังเรื่องของอารมณ์นะครับเรื่องของปัญหา ที่คุณนั้นจะต้องใช้พละกำลังในการฝ่าฟันนั่นเองนะครับผมในช่วงต้นปีนั้นจะมีปัญหา เหตุการณ์บางอย่างให้คุณนั้นต้องใช้กำลังและพละกำลังในการแก้ปัญหานั้นนั่นเองนะครับผมในอีกแง่จะมีคนผิวคล้ำคนในเครื่องแบบตำรวจทหารเนี่ยเข้ามาเป็นหุ้นส่วนได้เช่นกันนะครับเพราะคอนเซปต์ไพ่เนี่ยคุณจะมีคนที่มาเป็นหุ้นส่วนนะครับเพื่อนแฟนก็ได้คนรักถ้าเป็นคนรักจะเป็นคนในเครื่องแบบหรือคนในเครื่องแบบเนี่ยจะไปเป็นหุ้นส่วนมาเข้ามามีบทบาทในชีวิตมาคอยช่วยเหลือก็ได้เช่นกันนั่นเองนะครับแต่ถ้าเด่นๆก็คือในต้นปีนั่นเองนะครับเรียกว่าจะมีคนที่ เป็นคนในเครื่องแบบหรือคนผิวคล้ำประมาณนี้ครับเข้ามานะครับมีส่วนร่วมในชีวิตหรืออาจจะเข้ามาพูดคุยเข้ามาบทบาทจะดีหรือไม่ดีก็แล้วแต่แต่ในอีกแง่คือเรียกว่า ดวงคุณน่ะไม่มีเคราะห์ไม่มีอะไรก็จริงแต่จะต้อง มีเหตุการณ์ที่คุณจะต้องใช้กำลังพละกำลังในการฝ่าฟันแก้ไขปัญหาหรือไม่ในอีกแง่คือปัญหาต่างๆเนี่ยมันรอวันสะสมตัวอยู่นั่นนะครับจะต้องคอยค่อยๆแก้ไปต้องอย่าใช้อารมณ์นั่นเองนะครับผม สำหรับ กลางปีเป็นต้นไปเนี่ยจะมีคนให้คำปรึกษาหรือมีคนให้ความช่วยเหลือได้นะครับดวงก็คือเหมาะเกี่ยวกับงานที่ต้องเป็นฝ่ายช่วยเหลือเขาพวกงานเลขาอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรืองานที่ต้องมีคนให้การช่วยเหลือในแง่การจับงานมากกว่าหนึ่งอย่างก็ได้เช่นกันครับผม มาต่อนะครับราศีต่อไปราศี สิงห์นะครับราศีสิงห์นะครับก็คือมี Five of Coins ก็มี Seven of Candlesticks นะครับเรียกว่าราศีสิงห์ปีหน้าหรือปี 2560 นะครับผมอัดในช่วงเดือนธันวาคมคือปี 2560 เนี่ยจะระวังจะมีปัญหาเรื่องของการเงินนะครับกับการงานเรียกว่าจะมีโอกาสที่จะ การเงินเนี่ยเป็นหนี้ได้นะครับไม่เหมาะที่จะลงทุนหรือไม่เหมาะที่จะให้ใครยืมนั่นเองนะครับ เรียกว่าการเงินไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะการต้องระวังเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยเรื่องของสุขภาพด้วยเช่นกันนะครับผมหลังจากกลางปีเป็นต้นไปนั้นจะมีเรื่องของการงานที่จะต้องดิ้นรนแข่งขันค่อนข้างสูงด้วยนะครับเรียกว่าดวงคุณนั้น จะมีปัญหาเรื่องของ การทะเลาะเบาะแว้งกันการกระทบกระทั่งกันการถึงกับชกต่อยก็เป็นไปได้เช่นกันนะครับเราจะต้องระวังตรงนี้นะครับเรื่องของการเงินเนี่ยต้องโอ้โหดิ้นรนน่าดูนะครับสำหรับคนที่เกิดราศีสิงห์นะครับจะต้องเหนื่อยต้องดิ้นรนแต่ก็ต้องสู้ต่อไปนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับในแง่คือคุณจะต้อง ระวังเรื่องสุขภาพนะครับเรื่องของการที่จะให้ใครยืมเงินและเรื่องของการที่ว่าจะต้องเป็นหนี้นะครับไม่เหมาะที่จะลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะครับในอีกเรื่องนึงคือการที่ต้องฝ่าฟันปัญหานั้น แต่เพิ่งท้อถอยครับเพราะว่าจากไพ่เนี่ยบอกว่าคุณถ้าคุณยังสู้ต่อยังทำต่อคุณมีโอกาสประสบความสำเร็จนั่นเองนะครับเป็นเรื่องของการใช้พละกำลังเป็นพิเศษนั่นเองนะครับดวงจึงมีการเดินทางเกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับในปี 2560 นะครับเราจากกลางเป็นต้นไปค่อนข้างเด่นนั่นเองนะครับต้องระวังการเรียกว่าการแข่งขันนะครับจะมีเกณฑ์แข่งขันได้เช่นกันในอีกแง่ คนที่ทำงานที่ต้องแข่งขันอยู่แล้วเนี่ยเช่นนักกีฬา ครูอาจารย์หรือโค้ชต่างๆเนี่ยอาจจะเด่นหน่อยนั่นเองนะครับก็ถือว่าเด่นนะครับมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนั่นเองนะครับ ต่อนะครับ ต่อนะครับก็ต้องขออภัยครับเมื่อกี้ประตูห้องเปิดเองครับก็เลยต้องขึ้นออกไปปิดนะครับ2รอบแล้วเนี่ยเนื่องจากว่าช่วงนี้ลมแรงนะครับหน้าหนาวนะครับต่อด้วยราศีต่อไปคือราศีกันนะครับคนที่เกิดตั้งแต่ 17 กันยายนถึง 16 ตุลาคมนั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าใครจำไม่ได้หรือพลาดตรงไหนเนี่ยที่เรื่องของ วันที่เกิดนะครับผมจะใส่ ไว้ข้างล่างนะครับข้างล่างของคลิปวิดีโอนะครับราศีกันนะครับมีTen of Candlesticks แล้วก็มี The Empress เข้ามานะครับเรียกว่างานหนักนั่นเองนะครับในช่วงต้นปีนะครับแต่พอหลังจากกลางปีเนี่ยค่อนข้างสบายขึ้นนั่นเองนะครับ อีกเรื่องหนึ่งอาจจะต้องรับภาระของแม่หรือของผู้หญิงได้เช่นกันนะครับผม มีภาระของผู้หญิงของแฟนก็ได้เช่นกันนั่นเองนะครับ ในช่วงของเดือนคนที่เกิดราศีกันในช่วงปี 2560 นั้นนะครับ อาจจะมีบุตรได้แฟนอาจจะท้องได้เช่นกันนั่นเองนะครับต้องระวังในเรื่องของสุขภาพน้ำหนักเกินได้เช่นกันนะครับผม ช่วงต้นปีนะครับจนถึงกลางปีคุณจะมีภาระเยอะมีธุรกิจหลายอย่างรับภาระเยอะจับงานหนักเหนื่อยนะครับต้องระวังสุขภาพเรื่องปวดหลังปวดกระดูกนั่นเองนะครับแต่พอกลางปีเนี่ยค่อนข้างสบายขึ้นแต่หลายๆอย่างก็ค่อนข้างที่จะค่อยเป็นค่อยไปซะทีเดียวนะครับอย่าใจร้อนนะครับก็เรียกว่าราศีกันเนี่ยดวงค่อนข้างโอเคนะครับแต่ช่วงต้นปีต้องทนไปก่อนจนถึงกลางปีจะเริ่มดีขึ้นนั่นเองนะครับ ในอีกแง่นะครับต้องระวังเรื่องอ้วน นะครับเรื่องของน้ำหนักเกินการมีบุตรได้เช่นกันก็ถือว่าดีนะครับการมีบุตรการท้องนั่นนะครับในแง่ดวงคุณจะมีผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงเนี่ยคอยสนับสนุนส่งเสริมนั่นเองนะครับทำบุญนะครับกับมารดากับแม่ หรือผู้ใหญ่ผู้หญิงที่เรานับถือได้นะครับผม ต่อไปราศีตุลนะครับ ราศีตุลนะครับเกิด 17 ตุลาคมถึง 16 ตุลาคม15 พฤศจิกายนโทษครับราศีตุลคือ 17 ตุลาคมถึง 15 พฤศจิกายนนั่นเองนะครับมี The Magician แล้วก็มี The Wheel นะครับก็เรียกว่าดวงค่อนข้างดีเลยนะครับราศีตุลปี 2560 นะครับจะมีเกณฑ์การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆและการกลับมา ของสิ่งเก่าๆหรือดวงกำลังเกิดเป็นช่วงหนึ่งของขาขึ้นนะครับมีการเด่นในด้านของการเจรจาการพูดคุยนะครับการวนกลับมาของสิ่งดีๆเก่าๆเข้ามานั่นเองนะครับผมเรียกว่า ดวงคุณค่อนข้างขึ้นในช่วงนี้นะครับในช่วงต้นปีจะมีการเริ่มโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามาการทำอะไรใหม่ๆเข้ามานั่นเองนะครับ เป็นดวงที่ต้องเรียกว่าในช่วงต้นปีเนี่ยคนที่เกิดราศีตุล2560จนถึงกลางปีเนี่ยเป็นลักษณะดวงที่ต้องใช้ความสามารถพิเศษของตัวเองนะครับถึงจะเด่นนะครับ เรียกว่าจะทำงานจะทำอะไรใช้การพูดหรือความสามารถทักษะพิเศษเฉพาะตัวเนี่ยถือว่าไปได้สวยนะครับในช่วงกลางปีเนี่ยเรียกว่าดวงค่อนข้างดีนั่นเองนะครับราศีตุลนั้นก็ถ้าจะทำบุญก็คือทำบุญกับ กับการสร้างกุฏิวัดครับแล้วก็อาจจะบริจาคอวัยวะได้เช่นกันนะครับค่อนข้างคือที่ผมไม่รับ รายละเอียดเพราะว่ามันค่อนข้างกว้างนะครับมันแต่ทั้ง 12 เนี่ยกว้างก็ดูแค่แนวโน้มว่าดวงราศีไหนดีไม่ดีเดี๋ยวผมจะสรุปอีกทีในท้ายคลิปนะครับราศีพิจิกนะครับราศีพิจิก 16 พฤศจิกายนถึง 15 ธันวาคมนะครับต้องระวังเรื่องของความรักนะครับจะต้องมีโอกาสที่จะ ทะเลาะกันได้นั่นเองนะครับสาววริสิเป็นไข้นะครับราศีพิจิกนั้นถ้ายังโสดอยู่ก็โสดยาวไปก่อนนะครับผมแต่ถ้าไม่โสดจะมีเกณฑ์ที่จะต้องทะเลาะกันสาววริสิเป็นไข้ในอีกแง่นะครับถ้าไม่ใช่เรื่องของความรักจะมีเกณฑ์การเดินทางเกิดขึ้นนั่นเองนะครับคุณจะได้เดินทางคุณจะ เรียกว่าอาจจะไม่เดินทางก็จะเบื่อกับชีวิตนะครับหันหน้าเข้าหาธรรมะได้เช่นกันการเบื่อการเปลี่ยนสิ่งเก่าไปหาสิ่งใหม่นั่นนะครับเรียกว่าจะมีชีวิตค่อนข้างเบื่อเบื่ออยากๆเลยนะครับในช่วงต้นปีนะครับถึงกลางปีนะครับค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยที่จะแบบ happy เท่าไหร่อ่ะราศีพิจิกนะครับเรียกว่าจะเบื่อจะ อะไรไปหมดนะครับแต่พอหลังจากกลางปีเนี่ยต้องระวังเรื่องของอุบัติเหตุนะครับปัญหาที่อาจจะไม่ได้ตั้งตัวมีเรื่องวุ่นวายเกิดขึ้นนะครับจะต้องระวังตรงนี้นั่นเองนะครับผมก็เรียกว่า ยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นักราศีพิจิกนะครับก็ทำบุญกับการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยมูลนิธิเกี่ยวกับการ ช่วยผู้ประสบอุทกภัยต่างๆนั่นเองนะครับก็ต้องระวังนะครับราศีพิจิกนะครับอุบัติเหตุเคราะห์อะไรเงี้ยต้องระวังนะครับช่วงต้นปีก็จะมีเรื่องของอารมณ์ที่อาจจะรู้สึกเบื่อ การอยากไปหาอะไรใหม่ๆเข้ามานะครับ ต่อราศีธนูนะครับเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับราศีสุดท้ายนะครับคือเกิด16ธันวาคมถึง14มกราคมนะครับราศีธนู นะครับมีไพ่ Knight of Candlestick ก็ Maiden of Candlestick เข้ามามีเด่นเรื่องของการงานเด่นในที่นี้การงานไม่ใช่ว่าเด่นแล้วดีซะทีเดียวเด่นแต่ว่า ยังเรียกว่ากลางๆอยู่นั่นนะครับการงานคุณจะมีการกระฉับกระเฉงเรื่องของการงานมากยิ่งขึ้น นั่นเลยนะครับ เรียกว่าค่อนข้าง active นั่นเองนะครับราศีธนูนะครับช่วงต้นปีถึงกลางปีแต่พอ กลางปีถึงปลายปีคุณค่อนข้างหละหลวมประมาณนี้นะครับรวมๆนะครับ อีกแง่คนโสดจะมีผู้ชาย หรือผู้หญิงก็ได้เอาผู้ชายแล้วกันนะครับสำหรับสาวๆเพราะสาวๆชอบดูดวงเนาะก็คือตั้งแต่ต้นปีถึงกลางปีจะผู้ชายอายุประมาณ25ไม่เกิน35เนี่ยเข้ามาจีบเช้าจีบเย็นเข้ามาหยอดคำหวานนั่นเองนะครับแต่พอกลางปีเนี่ยอาจจะได้แฟนเด็กก็ได้สมมติว่าคุณไม่เจอนะครับก็จะได้แฟนเด็กช่วงกลางปีนั่นเองนะครับรวมๆเนี่ยก็คือเรียกว่าดวงคุณค่อนข้างกลางๆในเรื่องของการงานมากกว่านะครับภาพรวมคือชีวิตของคนที่เกิดราศีธนูในปี 2560 นั้นค่อนข้างจะ กระฉับกระเฉงมีเกณฑ์เดินทางทำนู่นทำนี่วุ่นวายไหมก็วุ่นวายแต่ว่ามันไม่ได้วุ่นวายจนน่าเบื่อหน่ายน่าเบื่อแต่คุณจะกระฉับกระเฉงน่าดูแต่พอกลางปีคุณจะค่อนข้างละหลวมไม่ค่อยจะจริงจังเท่าไหร่นักนั่นเองนะครับเรียกว่าไม่แย่แต่ก็ไม่ดีซะ 100% นั่นเองนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ12ราศีนะครับมาทวนอีกครั้งนะครับดวงที่ราศีเป็นแต่ละราศีเป็นอย่างไรและก็ไม่ดีอย่างไรนะครับดวงที่ราศีมังกรเรียกว่าดวงยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นักมีเรื่องวิตกกังวลใจนั่นเองนะครับส่วน ราศีกุมนะครับก็เรียกว่าสุขภาพต้องระวังเป็นพิเศษนะครับสุขภาพโรคประจำตัวต่างๆนั่นเองนะครับก็เรียกว่าภาพรวมของ2เดือนนี้มังกรกับกุมยังไม่ค่อยโอเคแต่ก็ไม่แย่ซะทีเดียวนะครับส่วนราศีมีนนะครับดวงค่อนข้างกลางๆนะครับเรียกว่ายังไม่ค่อยแน่นอนไม่ค่อยลงล็อกลงรอยสักทีเดียวนั่นเองนะครับ ส่วนราศีเมษนะครับ ราศีเมษค่อนข้างโอเคนะครับดวงค่อนข้างดีมีการพบอะไรเก่าๆสิ่งเก่าๆกลับมานะครับแฟนเก่าญาติเพื่อนอะไรแล้วแต่นะครับในอีกแง่คือการพึ่งพาตัวเองเป็นหลักนะครับทำดีก็ได้ดีนั่นเองนะครับราศีพฤษภเรียกว่าดวงนั้นจะเรียกว่าจะต้องระวังปัญหากับการที่ทะเลาะกับคนใกล้ตัวหรือคนไม่ค่อยเห็นด้วยนะครับต้นปีถึงกลางปีดีปลายปีเขาไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นักนะครับ ราศีเมถุนนะครับราศีเมถุนคือ จะต้องระวังเรื่อง ราศีเมถุนไม่กลางๆนะกันครับไม่แต่ต้องระวังเรื่องของคนลูกน้องบริวารประมาณนี้มากกว่าแต่ว่าเราก็คือกลางๆลูกน้องบริวารจะไม่ค่อยเชื่อฟังเท่าไหร่แต่ดวงค่อนข้างกลางๆนะครับ ราศีกรกฎเรียกว่าดวงก็กลางๆเหมือนกันนะครับเรียกว่าภาพรวมแต่ดวงกลางๆนะครับส่วนราศีสิงห์นั้นดวงก็ต้องระวังเรื่องของหนี้สินเข้ามาก็ต้องดิ้นรนหน่อยนั่นเองนะครับ ส่วนราศี กันย์ค่อนข้างโอเคนะครับอยู่ในเกณฑ์โอเคครับ2560ค่อนข้างดีเพียงแต่ว่าอาจจะมีภาระบ้างหรืออะไรหลายๆอย่างค่อนข้างล่าช้านะครับต้องระวังสุขภาพนะครับ ส่วนราศีตุลดวงดีนะครับ2560ค่อนข้างดีนะครับเป็นจังหวะชีวิตที่ดีนะครับผมส่วนราศีพิจิกนั้นดวงไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นักนะครับจะต้องระวังนะครับผม ก็อุบัติเหตุเรื่องเคราะห์เรื่องอะไรเข้ามาส่วนราศีธนูดวงค่อนข้างกลางๆนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถามว่าบางคนดูไปเอ๊ะทำไมไม่ตรงเลยอาจารย์อะไรเงี้ยก็ต้องบอกว่ามันเป็นการทำนายกว้างๆเลยนะครับอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็แล้วแต่รายบุคคลกันไปนะครับอาจจะมีเฉียด เฉียดก็มีตรงก็มีหรือแบบ เฉียนนิดๆก็มีครับว่าประมาณนี้มันเป็นการทำนายแบบค่อนข้างไม่ระบุรายบุคคลนะครับอยากรู้เฉพาะบุคคลต้อง สอบถามมาดูส่วนตัวนี่นะครับซึ่งตอนนี้ผมก็ตั้งใจว่าจะทำหนังสือดูดวงนะครับยังไงก็อย่าลืมติดตามคลิปหน้านะครับจะพยายามทำนายดวง2560ในหลายๆรูปแบบหลายๆข้อหลายๆเรียกว่าหลายๆ topic นั่นเองนะครับยังไงก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม